เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Metal Storm นะครับผมหรือว่า Air Combat Legends นั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่เราอัดคลิปไปเมื่อวานแล้ววันนี้ก็มาต่อกันเลย ก็คือว่าหลังจากที่ผมอัดคลิปเมื่อวานไปนะครับก็ไม่ได้มีการเล่นอะไรต่อเลย <laughs> จนมาถึงเช้าวันนี้นะครับก็อยู่ๆมันก็มีความคิดอยู่ในใจนะครับว่าถ้าเราเปิดใจแล้วก็ลองเล่นใหม่เนี่ยก็น่าจะไม่เลวเหมือนกันใช่ไหมนะครับผมแล้วเช้านี้นะครับผมไปสำรวจกล่อง inbox นะครับผมก็หรือว่ากล่องจดหมายนั่นเองนี่ครับกล่องจดหมาย ก็สำหรับผู้เล่นที่เป็น beta test นะครับผมมันจะมีของรางวัลที่ ก่อนหน้าเนี้ยที่เราเล่นไปนะเขาไม่สามารถโอนย้ายข้อมูลมาได้ใช่ไหมแต่ว่าเขาจะให้เรามาเป็นโกลแทนนะครับผมก็ใครที่เป็น beta test นะครับผมมาสามารถรับได้ตรงนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโก หกพัน กว่าๆเนี่ยบางคนอาจจะได้ไม่เท่ากันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปลองไปรับดูเองนะครับผมแต่ผมได้มาเนี่ย หกพันสามร้อยยี่สิบห้า กันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตรงนี้แปดสิบนะก็อย่าลืมมารับกันนะครับสำหรับ beta test แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบนเนอร์ด้วยนะครับสามารถมารับได้นะครับแบนเนอร์ก็คืออะไรก็คือป้ายชื่อตรงนี้นั่นเองนี่ไงเป็นสีแดงแบบเท่ๆไปนะครับผมเป็น test pilot นั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะได้เฉพาะ test beta ฉะนั้นเลยผมจะใส่อันนี้ไว้ละกันเพราะว่าผมแอค ครับจริงๆในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่มาบอกไว้เฉยๆว่าเอ้ยอย่าลืมรับของขวัญนะอะไรแบบนี้เล็กๆน้อยๆจากทีมผู้พัฒนานะครับแต่ว่าผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเอาทองพวกนี้ไปทำอะไร <laughs> น่าจะต้องเล่นไประดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยเอ่อไปไอ้นี่ปะไปสุ่มปะในกล่องใหญ่นะครับไหนวะเนี่ยกล่องใหญ่แปดสิบนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าสุ่มเลยเนี่ยมันจะได้เครื่องบินเอ่ออันอันใหม่ๆเลยหรือเปล่าอะมาลองสักกล่องนึงแล้วกันไม่ใช่ได้ เอฟ ห้า กับมิกยี่สิบเอ็ดนะ โอเคใช่มันได้แบบนั้นแหละก็เดี๋ยวต้องเล่นไปไกลๆก่อนนะครับแล้วค่อยมาสุ่มทีเดียวมันจะได้คุ้มนะ โอเคครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมได้เครื่องบินลำใหม่มาก็คือ ก็คือลำนี้เลยนะครับผมมิโคยันเกรูวิกส์มิกยี่สิบเอ็ดฟิชเบดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเล่นลำนี้กันนะครับผมยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ยเวลศูนย์ศูนย์จัดๆเลยแล้วก็มีเอ่อเมื่อกี้สุ่มได้ใช่ไหมผมก็อัพไปเลย นี่ไง ป่ะ โอเคครับยังเลเวลหนึ่งอยู่อัพไปอีกรอบไหมมีมีเหลือไหมมีเหลือไหมอ่ะยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ไปต่อต่อต่อ อ่าเวลสองแล้วได้รับกล่องครับผมมีมีต่อไหมมีต่อไหมอ่ามีต่อมีต่ออ่ะอัพอัพอัพไปไปไป อ่ะน่าจะหมดแล้วโอเคครับก็น่าจะมีกล่องให้รับอยู่ตรงไหนผมอยากรู้มากกล่องอยู่ด้านบนใช่ไหม อ๋อโอเคเฮ้ยอีกนิดเดียวจะได้มิลาดแล้วอ่ะ เก็บกล่องก่อน โอเค เฮ้ยนี่ไงมิลาด <laughs> ผมจะไปเล่นมิลาดก่อนเลยดีไหมอ่ะเล่นมิกยี่สิบเอ็ดก่อนละกันครับผมไปลุยอะไรครับก็มาอยู่กันในเกมแรกแล้วก็น่าจะเกมสุดท้ายของเรากันเลยสำหรับ Crimson Canyon นะครับผมใน map ตอนกลางวันทีมอัลฟามีผมมี เอฟ ห้า มีอ่ามิลาดสาดูไม่ทัน อันนี้มีมิกยี่สิบเอ็ดมี เอฟ ห้า มีเดลต้านะครับผมมีมิกยี่สิบเอ็ดแล้วก็มีเดลต้าเอ้ย มิลาด <laughs> โทษที <laughs> คือก่อนก่อนที่จะเริ่มเกมมันเป็นธรรมเนียมปกติว่าเอ่อเราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะเราจะต้องแนะนำเครื่องบิน <laughs> มึงดูไม่ทันเอออุ้ยรู้สึกว่าเรดาร์รัศมีเรดาร์ของมิกกี้สเปดเนี่ยจะน้อยกว่าไทเกอร์นะ ของเจ้าฟิสเบดแล้วก็ mobility น่าจะต่ำกว่าโอเคยังยังเขาคงเดิมอยู่ก็คือว่าเลี้ยวช้า โอเคมีปุ่มสลับอาวุธมาแล้วนี่ไงผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันแล้วกันครับมันน่าจะชื่อ อาร์ เอช อะไรสักอย่างหนึ่ง อาร์ เอช หกสิบ หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเฮ้ย อาร์ เอช หกสิบ มันมันรุ่นดีเกินไปสำหรับมิกยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า เออผมไม่รู้ครับมันไม่มีชื่ออาวุธบอกเมื่อก่อนมันมี นี่ไงผมก็ โอ้ยังเหมือนเดิมเลยครับมิกยี่สิบเอ็ดยัง mobility น้อยเหมือนเดิมโอเคโดนไปครับหนึ่งร้อยสอง damage ผมลืมเพิ่มเสียงอีกแล้วให้ตายผมจะเล็งเล็มลำร่างก่อนแล้วกันครับไป โอเค สวยครับผมเก็บไปหนึ่งลำลำแรกและเอ่อเหมือนมีการล็อกอยู่ข้างหลังผมผมต้องหันไปดูหันไปดูโอเคข้างหลัง ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตร และผมเร่งก่อนเลยผมเร่งก่อนเลยเพื่อนเก็บไปนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลเมตรบอกเลยว่า missile ล็อกลงมาสองตัวสองตัวแต่ว่าแต่ว่ารอผมรออย่างใจเย็นผมรออย่างใจเย็นแล้วผมปล่อยไปโอ้โหเรียบร้อยโดน <laughs> รออย่างใจเย็นใจเย็นอย่างนั้นนะโอเคผมขึ้นบนผมขึ้นบนมีมิลาสามกำลังตามผมมาใช่มิลาสามหรือเปล่าดูมาอีกทีมิกยี่สิบเอ็ดต่างหากแล้วโฟ้ยโอเคผมลงล่างผมลงล่างผมจะเก็บเอ่อ supply ผมขอเพื่อนไล่อยู่สองลำเพื่อนไล่อยู่สองลำแต่ว่า ไงล่ะ ไงล่ะเครื่องบินอัพมาเยอะแต่ฝีมือไม่มีนี่ก็ไม่ใช่โอเคนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมไม่เล่นมิกกี้สเปซตั้งแต่ patch แรกๆ <laughs> มันอ่ามันค่อนข้างที่จะ mobility ต่ำแต่ว่ามันมีอ่าเขาเรียกว่า missile ที่ยิงระยะกลางได้อยู่นะครับ ไป มาละก็อัดก่อนเลยละกัน แบบนี้โอเคกันเอ่อกัน jam overheat ข้างบนนี้ครับ ตายยังยังอีก ตายไปซะเรียบร้อยครับผม destroy ไป เรียบร้อยครับเดี๋ยวข้างหลังมีใครตามมาหรือเปล่า ข้างหลังยังไม่มีใครตามมาฉะนั้นเลยเราจะตามไป เราจะตามไป ก็ยิงมันเลยละกันเปลี่ยนเป็นอ่าอันนี้ครับ โอเคเขาใช้ flare เขาใช้ flare รอรอ flare เขาหมดก่อนและยิงเข้าไปครับ เออสวยมันต้องโถมมันต้องโถมกระสุนหมดเอ้ยไม่ใช่เออ missile หมดแล้วครับเดี๋ยวลงไปเก็บก่อน โอเคผมรออย่างใจเย็นผมรออย่างใจเย็น missile มา missile มาผมจะรออย่างใจเย็น ผมจะรออย่างใจเย็นผมปล่อยไป โอเคครับผมสวยเลย งานดี ข้างล่างนี่มีไหมข้างล่างนี่ไม่มีแต่มีปืนล็อกของผมอยู่อย่างนั้นเหรอ ใครมันกล้าล็อกผมใครมันกล้าล็อกผม ผมก็ใช้ท่าควงสว่านไปดิครับ เอออ้าวเรียบร้อยมันหลบปืนได้แต่มัน <laughs> มันหลบปืนได้แต่มันหลบไอ้นี่ไม่ได้มันหลบ missile ไม่ได้ โอเค ที่เงียบไปนี่ไม่ใช่อะไรนะผมกำลัง <laughs> ผมกำลัง ใช้สมาธิมาปล่อยโอเคสวยครับ แล้วก็ม้วนไปอีกทีหนึ่งไป ม้วนไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ยิงมันไปอีกทีนึงเออมิลาสามเหรอฮะถามจริง มิลาสามเฮ้ย ข้างหลังเข้า รอผมรออย่างใจเย็นผมรออย่างใจเย็น เออจริงๆไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะไม่ต้องใช้ flare ทุกอันก็ได้นะ เพราะว่าเออเราใช้หุบเขาในการหลบได้ครับ มันมี trick ในการเล่นอยู่ มาฮะตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบห้าต่อเก้าแล้วก็นาทีเอ้ยลืมโอเคได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็เวลาเวลาอยู่ที่นาทีครึ่งนะครับ โอ้โอ flare หมด โอเคยังหลบได้อยู่โอเคหลบไม่ได้ละรอบนี้ผม kill ไปสองเองเหรอตายไปสอง assist สองเลยเหรอ สกอร์ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ให้ตายโอเคมาครับ ล็อกและยิง สวยไม่โดน เขาหลบตามภูเขาได้ จะบ้าเอ้ย เออเครื่องมิกเนี่ยจะเป็นเครื่องที่มีความเร็วสูงนะครับผมแต่ว่าแลกมาด้วยการเนี่ยมันช้านิดนึง ในการแบบ turn fight อะไรเงี้ย คือมันไม่เหมาะกับการ turn fight อย่างรุนแรงเลยตั้งแต่ patch ที่แล้วเลย <laughs> เออ มาครับ ล็อกเป้าหมายแล้วก็ แล้วก็ ยิงเข้าไป ระยะประชิดแบบนี้โดนแน่นอน การยิงดักครับต้องยิงดักนิดนึง missile ต่อให้เป็น missile ก็ต้องยิงดัก มิลาสามครับผมตัดหน้าผมไปมันปาดหน้าเค้กผมไปว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ resupply ก่อน ผม resupply ก่อน เก็บมา แล้วก็โอเคมันมีมันมีคนหมายปองผมแล้วก็ missile หายไปแล้ว missile ยังอยู่ missile หายไปแล้วอะไรวะน่ะ โอเคยิงก่อน ชืบ เฮ้ย กดเร็วไปผมกดเร็วไปต้องหลบก่อนต้องหลบอ้าว เวลาหมดหมดเวลา เอาละครับก็จบกันไปด้วยชัยชนะของชาวเราได้คะแนนมาทั้งหมดยี่สิบอย่างนั้นเหรอยี่สิบต่ออะไรวะเนี่ยยัง ยังอ่านไม่จบเลยกริฟฟินดอร์นะครับผมบัสเตอร์แล้วก็ เอ่อใครไม่รู้ <laughs> อ่าช่างมันเถอะ <laughs> นะครับผมอ่ะนี่ก็คือรายชื่อ เอ็ม วี พี นะครับแล้วก็อันดับหนึ่ง สอง สามใช่ ส่วนสกอร์ของผมนะครับฆ่าไปสามตายสอง assist สองสกอร์อยู่ที่สี่ร้อยห้าทำคะแนนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับสรุปเลยหลักๆก็คืออ่าผู้เล่น test beta นะครับผมอย่าลืมไปกดรับโกจำนวนมากของคุณแล้วก็กดรับรางวัลด้วยนะครับอาจจะมีรางวัลอื่นๆสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับก็ไปกดรับกันได้นะครับผมแล้วก็มาเล่นสักเกมหนึ่งอะไรแบบนี้โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับอ่า Air Combat Metal Storm นะครับผมสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมแล้วก็อ่าฝากดูคลิปมีอะไรติชมก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วคลิปในวันนี้บ๊ายบายครับผมไป